4 เคล็ดลับที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จในอาชีพของนายหน้าประกันมีอะไรบ้างมาเลยค่ะ 1เขาบอกว่าวันนี้คุณทำตัวโดดเด่นให้คนจดจำหรือยัง 2 เรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จ เคล็ดลับที่ 3ทำอย่างไรให้ตัวคุณเองอยู่ในใจของลูกค้าให้ได้ทำอย่างไรให้ลูกค้าจดจำคุณให้ได้ทำอย่างไรให้คุณเป็นคนที่อยู่เป็นหนึ่งในใจของลูกค้าให้ได้ วันนี้ตัวเราเองออนไลน์เก่งหรือเปล่า วันนี้อุตสาหกรรมหรือทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วโลกมันเปลี่ยนไปแล้วว่าคุณยังทำตัวเหมือนเดิมหรือเปล่า AI เข้ามาแทนที่วันนี้จิ้มระบบเป็นหรือเปล่าพอทำให้คุณเก่งขึ้นคุณเกิดความชำนาญมากขึ้นคุณก็เรียนรู้ได้มากขึ้นแรกๆมันยากเสมอแต่คุณจะต้องเอาตัวเองมาเรียนรู้ว่าตอนนี้ AI มันใช้ยังไงฉันต้องใช้ AI แบบไหนเพื่อให้ฉันได้ใช้กับมันและมันกับฉันจะได้ควบคู่กันไปกับการทำงานในการตลาดของฉันในแต่ละวันเรียนรู้เสร็จลงมือทำลงมือทำเสร็จปรับทัศนคติตัวเองแล้วก็ปรับทำปรับทำปรับทำจนกว่ามันจะสำเร็จ